คุณผู้ชมคะเทศกาลลอยกระทงจะจัดขึ้นแล้วนะคะโดยในปีนี้วันลอยกระทงตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปีนี้หลายพื้นที่น้ำน้อยก็เลยต้องมีการเข้มเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการในการเผาเทียนเล่นไฟด้วยนะคะโดยทางกรุงเทพมหานครได้วางมาตรการในการรักษาความปลอดภัยในช่วงเทศกาลลอยกระทงซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะปีนี้ในพื้นที่กรุงเทพสั่งห้ามเล่นพลุปล่อยโคมลอยรวมไปถึงโดรนพร้อมกับมีการตั้งวอลลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลประชาชนทั้งทางบกและทางน้ำค่ะ สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครเตรียมความพร้อมในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงนะคะปีนี้กทมได้เพิ่มจุดจัดงานลอยกระทงขึ้นมาอีกหนึ่งจุดค่ะคือจัดที่ข้างทำเนียบรัฐบาลเลยบริเวณคลองผดุงกรุงเกษมซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งเมื่อเพิ่มหนึ่งจุดไปรวมกับห้าจุดเดิมห้าจุดคือที่สะพานพระรามแปดสะพานพระรามเก้าสวนสันติชัยปราการสวนลุมพินีและที่ริมบึงลำพังพวยรวมหกจุดด้วยกันค่ะปีนี้ทางกทมเพิ่มมาตรการเข้มงวดนะคะห้ามปล่อยลูกโป่งสวรรค์ลำแสงเลเซอร์ที่ส่องขึ้นฟ้ารวมทั้งควบคุมเครื่องบินบังคับวิทยุหรือว่าโดรนพร้อมกับเตรียมยกร่างคำสั่งจัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยช่วงวันลอยกระทงและยกร่างคำสั่งห้ามจำหน่ายเล่นโคมลอยพลุดอกไม้เพลิงในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะทั้งนี้ได้วางแผนปฏิบัติการกับหน่วยงานอื่นๆเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนทั้งทางบกและทางน้ำนะคะเช่นจัดเรือตรวจการตรวจโป๊ะท่าเทียบเรือและการจัดตั้งจุดสกัดผู้ขับขี่รถขณะมึนเมาตามท้องถนนค่ะ